มันมีตัวเลขนะครับเรื่องของ US consumer ตามการไปจับจ่ายใช้สอยบนห้างร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Walmart Costco หรืออะไรต่างๆเนี่ยตัวเลขบ่งบอกว่าคนอเมริกันฮะเริ่มไม่มีตังค์ละ หมดถังแตก แล้วก็จุด peak ของการจับจ่ายใช้สอยของคนอเมริกันเนี่ยได้ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะ ได้ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เนี่ยจะไม่มีการ spending เยอะแยะอะไรขนาดนั้นอีกนะใน second half of the year น่าสนใจมากนะ จะบอกว่าไงดี ถ้าอ่านข่าวนี้หมดเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าสัญญาณมันมาแล้วนะว่าเศรษฐกิจเริ่มจะไม่ดี คนจะเริ่มไม่จับจ่ายใช้สอยแล้วนะ แล้วก็ analyst ก็เริ่มเตือนแล้วนะว่า recession ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณเจโรมก็คงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ หลายคนก็กล่าวต่อไปว่าในเมื่อมันกำลังจะไม่ดีแล้วมันกำลังจะค่อนข้างหนักเนี่ยคุณเจโรมจะต้องชิงลดดอกอย่างแน่นอนนะครับไงเราก็รอดูคุณเจโรมกันอีกทีหนึ่งนี่ฮะการวิเคราะห์ของ Bloomberg ครับก็พูดเช่นเดียวกันนะว่า Fed is about to not at a rate cut นะครับ as job growth moderate หลังจากที่การเจริญเติบโตของไอ้พวก job เนี่ยพวกการจ้างงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ moderate เริ่มชะลอตัวลงและเติบโตแบบกลางๆ และเฟดเนี่ยอาจจะเริ่มพยักหน้ากับการลดดอกเบี้ยลงนะครับ ในพาดหัวข่าวเนี่ยครับยูบูมเบิร์กก็มีการพูดเอาไว้นะ BOJ might hike interest rate ถ้าพูดถึงฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาเดานะเขาเดาว่าญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีการเตรียมขึ้นดอกในเร็วนี้ BOE นะครับสำหรับอังกฤษเนี่ยก็เตรียมลดดอก in coming days นะเติม s ก็คืออีกไม่กี่วันเนี่ยอังกฤษก็น่าจะลดดอก ญี่ปุ่นน่าจะขึ้นดอกงั้นวันอังคารกับวันพุธก็จะมีคิวของยุโรปที่จะประกาศเรื่อง GDP กับ inflation นะครับงั้นมันเป็นเรื่องของการขึ้นดอกลดดอกน่าติดตามหมดเลยนะครับส่วนอเมริกาเนี่ยก็กาวกันต่อไปครับว่าจะลดดอกในเร็วๆนี้ก็ไม่รู้มาเมื่อไหร่นะฮะ